สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random กันอีกเช่นเคยนะคะหัวข้อวันนี้นะคะชื่อหัวข้อโอกาสที่เราจะกลับมาคืนดีหลังจากที่เลิกลากันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่า หลังจากนี้เรากับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เรากับเขาไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนใดถ้าสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟหัวข้อ Random นะคะโอกาสที่เราจะกลับมาคืนดีหลังจากที่เลิกลากันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีหรือไม่นะคะกวางก็จะอ่านสถานการณ์ต่างๆนะคะที่กวาง list เอาไว้นะในแต่ละคำถามถ้าเพื่อนๆอยากได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะมาดูดวงส่วนตัวได้เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวเมษคือผู้ที่เกิด13เมษายนถึง14พฤษภาชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด16สิงหาถึง16กันยาชาวธนูคือผู้ที่เกิด16ธันวาถึง14มกรานะคะขอเปิดสิ่งที่ทำให้เราทั้งคู่ไปกันไม่ได้หน่อย อะไรคะที่เป็นสาเหตุทำให้คุณกับเขาไปด้วยกันไม่ได้ธาตุไฟ สาเหตุใดที่ทำให้เรากับเขาไปด้วยกันไม่ได้คะ ปัญหาอุปสรรคเยอะมาก อะไรที่ทำให้เรากับเขาไปกันไม่ได้คุณไม่ได้เห็นความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือจริงใจ หรืออาจจะมีพฤติกรรมอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะทน เหมือนสีทนได้อะไรขนาดนั้นนะคะเราจะให้โอกาสกันได้สักกี่ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แต่มันน่าจะเป็นหลายๆครั้งนะคะที่คุณรู้สึกว่าเราอยู่บนความเสี่ยงความสัมพันธ์และนั่นอาจจะเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณเดินออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ ความคิดเห็นทัศนคติไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรามันต่างกันมากๆคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของชีวิตคู่ที่มันสมบูรณ์แบบส่วนเขาคนนั้นนะคะอาจจะ มีไลฟ์สไตล์ที่ มันแตกต่างไปจากเราเหมือนเขาไม่เอาอะไรเลย นะแต่ว่าเราน่าจะยืนอยู่บนพื้นฐานที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของชีวิตที่ดีนะคะ เขาเองนะคะอาจจะเข้ามาเพื่อมองผลประโยชน์อะไรบางอย่างในตัวของธาตุไฟด้วยหรือเปล่าความแตกต่างเนาะในการใช้ชีวิตเขาสายชิลแต่เราจริงจังกับชีวิตแล้วเราก็อยากมองเห็น ไปทางในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแฮปปี้มากกว่านี้ คุณอาจจะมองถึงขั้นแต่งงานก็ได้นะคะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะคบกันมานานมากพอแล้ว แต่คุณก็ยังไม่เห็นความก้าวหน้าที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขายังไม่พร้อม ไปตามเป้าหมายในแบบที่ธาตุไฟต้องการได้นะ ในขณะที่ตัวธาตุไฟเองนะคะ คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักษาความสัมพันธ์แล้วก็ประคับประคองมาโดยตลอดนะ พอมันถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกเราเหนื่อยแล้วเรามองไม่เห็นอนาคตของตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นสิ้นสุดลงนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แต่งงานมีครอบครัวกันแล้วนะคะ แต่ มันก็มีปัญหาหลายอย่างที่คุณ เกิดความสะสม แล้วนั่นน่ะมันจึงเป็น เหตุผลนะคะที่ทำให้คุณน่ะเดินออกมาจากตรงนั้น แล้วคุณก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะธาตุไฟ เราเข้าใจเหตุผลนะคะ ในพลังงานไปแล้วนะว่าเหตุผลอะไรที่คุณกับเขาเนี่ยถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันไม่ได้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดนะว่า สิ่งที่ตกค้างในใจของคุณแล้วก็ความรู้สึกนะ ตอนนี้ มันมีอะไรที่คุณตกค้าง อยู่ในใจกับความสัมพันธ์ที่เลิกไปแล้วไหม สิ่งที่ตกค้างนะคะ มันเคลียร์แล้วเนาะมันจบแล้ว สำหรับคุณ ตอนนี้คุณไม่ได้มอง เรื่องราวในอดีตเก่าๆ คุณน่าจะ move on ได้แล้วนะธาตุไฟ คุณเข้มแข็งมากค่ะณจุดนี้นะ สิ่งที่คุณมองตอนนี้คือ อนาคตแล้วก็เป้าหมายในชีวิตว่าเราจะทำอะไร คุณมีแผนการในชีวิตหลายอย่างนะธาตุไฟอะ อยากมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จของตัวเองนะคะ ความปรารถนาของตัวเองแล้วคุณก็ตั้งใจนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้นะคะ เป้าหมายหลักสำคัญของธาตุไฟมันไม่ใช่เรื่องการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก แต่ถามว่าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองไหม เราก็ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองในด้านความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้คุณยังไม่ได้เจอใครที่ตอบโจทย์สำหรับคุณจริงๆ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องมีความรักอีกครั้ง คุณจะต้องเลือกได้ดีกว่านี้ แล้วคุณจะต้องได้ในแบบที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าแบบไหนคือคู่ชีวิตที่เราจะเอาเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณไม่ได้ในแบบที่คุณคิดไว้นะ คุณรู้สึกว่าคุณเลือกอยู่คนเดียวซะยังดีกว่านะคะธาตุไฟ มีอะไรที่ตกค้างในใจไหม ไม่น่าจะมีอะนะ <laughs> สิ่งที่ตกค้างในใจนะคะ มันเป็นการ move on โดยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ โดยที่คุณไม่มีอะไรค้างคา มันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะเริ่มต้นใหม่ไหม มันขึ้นอยู่กับคุณเองนะคะธาตุไฟว่าคุณสามารถที่จะให้โอกาสคนคนนี้ได้ไหม ถ้าหากเขากลับมา แต่ถ้าให้กวางมองภาพรวมอะกวางมองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม มันขึ้นไพ่ Justice มา มันคือคำพิพากษา มันคือความเด็ดขาดมันคือการตัดสินใจนะคะ ที่คุณมั่นคงแล้วก็ให้เกียรติกับการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเราไปแล้ว แล้วเราไม่สามารถที่จะลดคุณค่าในตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งอะ เพราะว่าในเวลาที่ผ่านมาเหมือนธาตุไฟอะคุณเองอะให้โอกาสกับเขามาหลายครั้งแล้ว แล้วครั้งสุดท้ายที่คุณเหลือโอกาสเพียงครั้งเดียวอะคุณอาจจะเก็บโอกาสตรงเนี้ยมาให้ตัวเองก็ได้ หันมารักตัวเองนะคะ หันมาเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราไม่ให้โอกาสตัวเองที่จะต้องกลับไปวนเวียนกับความสัมพันธ์เดิมๆที่มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะว่าความรู้สึกของคนธาตุไฟ ที่มีต่อเขาตอนเนี้ย ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ1ถ้วย1ไม้เท้า มันเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ระหว่างเรากับเขานะคะ ที่มันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรต่อกันแล้วอะ มันเป็นไพ่ของการอโหสิกรรมนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะ เลือกที่จะให้อภัยกันนะคะ เพื่อ ยังจะอยู่ในมิตรภาพดีๆ เพราะบางคนอาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างเข้ามาที่เรากับเขายังจะต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะ ฉะนั้นสิ่งที่มันเหลืออยู่ตอนนี้คือความหวังดีต่อกันสำหรับในส่วนของคนที่อาจจะต้องมีความรับผิดชอบบางอย่างในเรื่องของลูกอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เรากับเขามันจบแล้วอะในสถานะสามีภรรยานะคะ หน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะเวลาเนี้ยก็คือคนคนหนึ่งอะ เราต่างฝ่ายต่างก็รักดั่งดวงใจเนี่ยคือสิ่งที่เราเลือกจะให้อภัยกันนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะ แต่เราก็ยังดูแล support นะคะ ในส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบเนาะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ จบกันไปแล้ว แบบไม่ได้มีพันธะผูกขาดอะไรเข้ามาพัวพันอีกแล้วนะคะ กวางมองว่าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนะ แล้วก็ คุณไม่ได้รู้สึกว่า เขามีผลกระทบอะไร ต่อใจของคุณอีกแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้มีความรู้สึก อยากจะคุย อยากจะพบ อยากจะเจอขนาดนั้นน่ะ แต่ถามว่าคุณกับเขาสามารถคุยกันได้ไหม ถ้าสมมุติว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะ มันไม่มีความบาดหมางอะไรกันมากเกินไปนะคะ มันก็สามารถกลับมาคุยกันได้ แต่เป็นในสภาวะ ในรูปแบบของคนที่รู้จักกัน หรือว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง หรือถ้าหากคุณให้สถานะในแบบที่เป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้ว อย่างดีเลยอะ ก็คือในฐานะคนรู้จัก หรือในฐานะอื่นๆนะคะ ที่เราอาจจะยังต้องร่วมงานกัน หรืออาจจะยังต้องคุยกันอยู่บ้างอะค่ะ อาจจะอยู่ในสภาวะการต่างหน้าที่ต่างบทบาทกันไปอะนะคะ มันแล้วแต่ว่า คุณให้เขาอยู่ในบทบาทไหนในชีวิตคุณมากกว่านะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ตกค้างในใจของเขาอะ มีไหม เขามีสิ่งใดที่ตกค้าง เกี่ยวกับคุณอยู่ในใจของเขาไหมตอนเนี้ย สำหรับเขา10เหรียญ ครอบครัวความสมบูรณ์แบบ เขายังนึกถึงวันดีๆ วันเก่าๆนะคะ ที่คุณกับเขาได้เคยใช้ชีวิตร่วมกัน อาจจะเป็นเขาเองด้วยซ้ำที่ไม่สามารถ move on ไปจากคุณได้อะแต่คือธาตุไฟตัวคุณ ก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งตรงนั้นมาแล้วอะความรู้สึกที่แย่กับเขานะคะ แต่เขาดูเหมือนยังมีใจให้คุณนะคะ แล้วก็เหมือนยังอยากจะกลับมาด้วยอะ เขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาที่เขามีเรื่องราว story นะคะ สิ่งที่มันน่าจดจำที่สุดก็คือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เรื่องราวระหว่างเราสองคน ทำไมช่วงนี้เขาเหมือนคิดถึงคุณจังเลยอะธาตุไฟ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่เหมือนตัวคุณเองก็น่าจะสกัดเขาไว้อะนะ แบบไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าเราเลือกทางที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วก็เหมาะสำหรับเราแล้ว โดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีเขาแน่นอนนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักครั้งใหม่ แต่ถามว่าตัวธาตุไฟเองอะคุณก็ไม่ได้ปิดโอกาส ตัวเองอะนะคะ ถ้าฉะนั้นน่ะคุณจะมีใครในเวลาเนี้ย มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะ ซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหึงหวงคุณด้วยซ้ำเนี่ย แต่สิ่งที่มันตกค้างในใจเขาคือความรักนะ เขายังมีความรักให้คุณนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากกลับมาอยู่นะ เดี๋ยวมาดูซิเขามีอะไรที่ตกค้างในใจอีกอะแต่เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่แน่นะธาตุไฟตัวคุณอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วหรือเปล่าเท่าที่ดูตรงนี้อะเนาะ เนี่ยเขามองว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาก็มองว่าคุณก็เลือกในทางที่คุณก็ชัดเจนกับเขาซึ่งเขาต้องฟังรู้เรื่องอะไม่จำเป็นจะต้องให้พูดซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ย นะคะว่าคุณน่ะไม่ต้องการเขาแล้วธาตุไฟสิ่งเหล่านี้มันย้ำเตือนเขาจะมองว่าตอนนี้คุณก็มีความสุขดีกับความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามานะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีแฟนในตอนนี้หรือมีใหม่ไปแล้วก็ได้นะธาตุไฟบางคนนะคะหรือว่าต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็ได้นะเวลานี้คุณกับเขาอาจจะเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่โสดอีกต่อไปแล้วจะมีเพียงแค่คนคบ คุยศึกษาดูใจ หรือสถานะอะไรก็ได้อะแต่ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตที่มันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วอะค่ะประมาณนั้นน่ะ ในขณะที่ตัวเขาเองอะถ้าหากเขามีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วอะนะคะ เขาก็ยังแอบกักคุณเอาไว้ในความรู้สึกเหมือนกันเอาเป็นว่าเหตุผลมันมีความเป็นไปไม่ได้ก็แล้วกันนะที่เขาอะอาจจะต้องยอมรับ ในสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ย เขามีอะไรติดค้างไหมเขาน่าจะมีอะไรติดค้างในใจนะ ในส่วนที่เขาไม่ได้พูดในส่วนที่เขาไม่ได้เคลียร์ความรู้สึกนะคะ6เหรียญ เหมือนเขาอยากจะขอโทษคุณแต่เขาไม่มีโอกาสได้ขอโทษหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนตอนนี้ตัวธาตุไฟเอง คุณไม่ได้อะไรกับเขาแล้วจริงๆอะต่อให้วันนี้เขามาขอโทษคุณ คุณก็ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเหล่านั้นแล้วอะทำไมวันที่คุณต้องการคำขอโทษทำไมเขาถึงไม่มาขอโทษนะคะทำไมจะต้องมาขอโทษในวันที่มันสายเกินไปแล้ว เหมือนเขารู้อะว่าคุณต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะแต่เหมือนเขาอะไม่สามารถให้สิ่งนี้กับคุณได้หรือถ้าเขาทำมันสมบูรณ์แบบแล้วอะในการแต่งงานหรือการมีครอบครัว แต่ว่าทุกอย่างอะเหมือนเขาทำมันพังเองอะประมาณนั้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเสียดาย เวลานะคะในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะได้อยู่ร่วมกันอะมันดีมากนะ มันดีมากจริงๆนะคะแต่มันจะโทษใครก็ไม่ได้อะสุดท้ายเขาต้องโทษตัวของเขาเองอะประมาณว่ามีความรักดีๆมีครอบครัวที่ดีแล้วแต่กลับไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้อะค่ะ มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะถ้าคุณได้แต่งงานกับเขาแล้วอะเคยแต่งงานกับเขามีครอบครัวมีอะไรมาแล้วอะนั่นแปลว่าเขาเสียดายในช่วงเวลานั้นมากๆแต่ถ้าคุณกับเขายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ มันเหมือนเขาไม่สามารถที่จะจับมือคุณแล้วก็ทำความฝันในแบบที่คุณต้องการได้อะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เรื่องความไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะณจุดๆนั้นน่ะฉะนั้นเหมือนเขาเองก็ต้องยอมรับอะแล้วก็ปล่อยคุณไปนะคะให้คุณไปเจอความสัมพันธ์ในแบบที่คุณปรารถนาค่ะมาเสียดายอะไรกันตอนนี้อะ ตอนมีเวลานะคะทำไมไม่ทำให้มันดีคนเราอะจะมาเห็นคุณค่ากันก็ต่อเมื่อมันสายเกินไปนั่นแหละ เรามาดูซิว่าโอกาสและสถานการณ์นะคะที่จะทำให้เรากลับมาคืนดีกันนะมันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมเนี่ย มันเป็นการกลับมาอยู่เนาะ มันมีไพ่6ถ้วยนะ เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ไหมโอ้โหมันมีไพ่10ดาบมาแล้วอะค่ะถ้ากวางบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเนี่ย จะมีใครเสียใจไหม อ่านตามหน้าไพ่นะ และอย่างธาตุไฟอ่ะอาจจะรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่มันดีกว่าการไปต่อ หรือไม่ถ้า ตอนเนี้ยตัวธาตุไฟเองคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีต่อใจคุณไปแล้วก็ได้ คนที่ เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คุณต้องการได้นะคะ คุณกับเขาไม่สามารถที่จะหวนกลับมารักกันเหมือนเดิมได้จากหน้าไพ่ในเวลานี้หรือเร็วๆนี้มันคงจะไม่ได้เกิดขึ้นและอย่างเหมือนกับธาตุไฟคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนนะว่าคุณจะไม่ย้อนกลับ ถ้าคุณสามารถให้อภัยเขาได้ในวันใดวันหนึ่งหรือสามารถอโหสิกรรมให้เขาได้จริงๆเราก็เป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น อาจจะเป็นได้เพียงแค่ เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าประมาณเนี้ยหรือเป็นคนที่รู้จักกันในบทบาทสถานะอื่นนะคะ เพราะมันเป็นไพ่10ดาบแล้วนะความเป็นไปได้อะมันแทบไม่มีเลยอะ เอาเป็นว่าเขาต้องง้ออะ มันอยู่ที่จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะธาตุไฟบางคน ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคุณอาจจะให้โอกาสเขาได้แต่ว่ามันอาจจะยากกว่าที่เขาคิดหรือยากกว่าเดิมหรือมันอาจจะต้องเป็นปาฏิหาริย์จริงๆอะที่คุณจะสามารถให้โอกาสเขาได้อะค่ะ ขอโอกาสจากธาตุไฟขอยากนะถ้าแบบธาตุไฟคุณเด็ดขาดไปแล้วนะคะแล้วทุกอย่างมันเคลียร์จบไปแล้วอะทุกอย่างมันคลีนไปแล้วอะ ฉะนั้นการกลับมาของเขาอะมันเป็นเรื่องที่ เขาทำได้ยากมากๆอะ เขาต้องแบบ ตื้อคุณเบอร์ไหน หรือจะต้องพยายามทำดีกับคุณเบอร์ไหนอะ มันถึงจะเป็นไปได้จริงๆอะ หรือต่อให้เขาดีแบบเบอร์สูงสุดมากๆ ในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณก็อาจจะให้ได้เพียงแค่สถานะเพื่อนเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเนาะ กวางเองก็ไม่ได้อยากตัดสินแทนคุณหรอกนะ มันอยู่ที่คุณจริงๆ แต่ถ้าเอาตามหน้าไพ่เนี่ย กวางมองว่าสถานการณ์โคตรยากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า วันที่เขาจะกลับมา มันจะเป็นวันที่ธาตุไฟอ่ะ คุณเจอความรักที่ดีแล้วค่ะ ราชาเหรียญนะคะ คุณจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็สตรองมากๆนะ มีคนเข้ามาจีบเยอะ แม้ว่าเราจะไม่ต้องการความรักแล้วก็ตาม บางคนอาจจะยังโสดอยู่นะคะธาตุไฟ แต่ว่าบางคนอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วจริงๆนะ แต่ถ้าคนที่แบบยังโสดอยู่นะคะ กวางมองว่าคุณยินดีต้อนรับสถานะ เพื่อนใหม่ คนคุยใหม่นะคะ แต่คุณก็ยังมีความกังวล แล้วก็มีความระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าถ้าเราจะเลือกใครจริงๆอ่ะ เราต้องสแกนแล้วก็ดูกันไปอีกยาวเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะไม่ใช้ความเหงาในความรู้สึกมาเป็นสารตั้งต้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราหาใครสักคนเข้ามาในชีวิตแน่นอน ความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับธาตุไฟมากๆนะคะ จะมีใครเข้ามาพังกำแพงคนธาตุไฟได้อะกวางมองว่าค่อนข้างยากอะคุณดูองค์ประกอบหลายๆอย่างดูความมั่นคง ดูคุณสมบัติหลายข้อ เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ในระยะยาวอะชีวิตคู่ในระยะยาว ชีวิตคู่ที่มันโตไปด้วยกันอะคุณไม่เอาแล้วอะความสัมพันธ์ที่คบกันแล้วจะต้องแบบพากันลงเหวนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการและยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรักที่จะมีอีกครั้งหนึ่งอะ คุณใช้เวลาพิสูจน์เยอะมากๆนะคะ เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่ามีราศีใดบ้างเอ่ย เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวมีนนะคะ รู้สึกว่านอกนั้นจะเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ดินน้ำลมไฟ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย